ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสแล้วก็พ่อบรรยายธานีนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิงอีกหนึ่งทักษะความสามารถของพ่อก็คือการเฮ็ดงานจักสานนะครับ ซึ่งเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ อย่างเช่นที่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็คือกระด้งนะครับ นี่ อันนี้แล้วแล้วพร้อมใช้งาน พร้อมขาย แล้วก็ที่กำลังสานอยู่อีกก็คือกระด้งคือกัน แม่นบ่
โอ้ตัวนั้นเป็นตาหางแม่นกระด้งคือกันนะครับ
อืม แล้วก็สานหวดได้นำแม่นบ่
ได้อยู่ครับ
ใส่ของ
ของ
อืม ก็คือทุกๆอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละ เฮ็ดเบิดเฮ็ดเองเบิดเนาะ
ตะกร้าตะกร้าอืม
ตะกร้า อ่าฮะ
ก็เห็นคาดพอดีคาดคาดหน้าแต่โบราณ นี่
บ่ บ่ได้เว้าเรื่องนั้น นี่นี่มักนอกเรื่องนี่แหละ พ่อข้อยเป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> อ่า เราก็บ่ได้สิมา
เอาหลาย ของโบราณ
เอ่อ บอกขั้นตอนของการเฮ็ดดอก เพราะว่ามันก็บ่ได้ง่ายเนาะ อ่าฮะ เอ่อ เอาเป็นว่าเป็นงานจักสานโดยใช้ไม้ไผ่นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ต้องไปตัดไม้ไผ่มาเนาะ แล้วก็มา มาจักบ่เขาเอิ้น
ครับ
ภาษาไทยจะเอิ้นจั่งใดมาเฮ็ดให้มันเป็นชิ้นๆจั่งซี้
มาจัก มาจักแล้วก็เหลา
เออ เออ จัก
เหลาออกให้มันอ่อนพอดี
แล้วบัดนี้ก็เอามาสาน
ครับ
เอ่อ อันนี้เป็นลาย
ลายสองครับ
ลายสอง
ลายสองธรรมดา
ลายสอง ลายสอง ลายหยังนี่ตอนน้อยพ่อก็เคยสอนอยู่ตอนนี้เบิด ลืมเบิดแล้วล่ะ
อืม
<laughs> แล้วก็พอ พอมันได้ขนาดปุ๊บก็เอา เอามาดัดใส่ขอบเนาะ
แม่น
อ่า ใส่ขอบของมันตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้วิธีเฮ็ดคร่าวๆนะฮะ หลักๆก็คือมาบอกให้ฟังว่า เออ ผู้เฒ่าผู้หยังเพิ่นก็มีความสามารถมีทักษะอิหยังของเพิ่น
ผู้เฒ่าโบราณ
เออ เฮ็ดแบบว่า เอ่อ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็คลายเครียดอิหยังก็ว่ากันไป หรือว่าเครียดตื่มบ่ <laughs> เพราะว่าจักก็
ของใช้แต่เก่าเด้ว่า
เอ้ย เฮ็ดตอนเฮ็ดก็หลังคดหลังแข็ง
อ๋อ
แล้วก็ค่อนข้างสิใช้แรงหลายจักหน่อยบาง บางขั้นตอนเนาะ
ลายก็มีลายของมันเด้อถ้าบ่ถูกลายมันจัดบ่เข้า
อืม อ่า ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ เนาะ หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายนะ สำหรับ
ตอนนั้นแบบตาห่าง
เดี๋ยวถ้ามี
ของสุดของได้ตอนนี้ตากของเล็กๆได้ดี
อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะ ขอบคุณพ่อใหญ่บรรยายหลายๆนะครับ
ครับครับ
เป็นกำลังใจให้
ครับสวัสดีครับ
ให้เฮ็ดผลงานต่อไป <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้เขาจบไปเพียงส่ำนี้ครับ หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลาย คือเก่าครับ ถ้ามักก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ แค่ ซับสไครบ์ นะครับ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ